ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอคาราบาว คัพ ถ้วยใบเล็ก แต่มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของปีศาจแดง นานแค่ไหนแล้วครับ ที่แฟนแมนยูไนเต็ดไม่ได้ปลื้มปิติยินดีกับการเห็นทีมประสบความสำเร็จ การไม่ได้เห็นทีมรักเป็นแชมป์มา หก ปี อาจจะทำให้กองเชียร์รู้สึกเฉยชา แต่วินาทีที่ถ้วยคาราบาว คัพถูกชูขึ้น ถึงเพิ่งได้รู้ตัวว่ามันมีความสุขแค่ไหน แม้มันจะเป็นถ้วยใบเล็ก แต่มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึก อย่าลืมนะครับ รับชมคลิปพิเศษ รวมฮิตตัวเทพฟุตบอล ดูกันยาวๆเป็นชั่วโมงเลย ตอนนี้มีรวมคลิปแมนยูทั้ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง คลิป เด เค อาร์ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เกมคาราบาว คัพ นัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลทั้งสองทีมต่างต้องการถ้วยแชมป์รายการนี้พอๆกันครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของตัวเอง ทั้งคู่ใส่กันเต็มสูบ ไม่มียั้งตั้งแต่นาทีแรก สองทีมผลัดกันบุกจนราวๆ ยี่สิบห้า นาที เกมก็ดูจะดุกว่าที่คิด หลังจากที่นิวคาสเซิลบุกมาครับ คีแรนทิปเปียเปิดบอลให้ฟาเบียนแชร์ ดันขึ้นมาโขก ตรงนั้นเป็นลิซันโดมาติเนส พยายามขึ้นมงสวนจนหัวกระแทกกันได้เลือดกันทั้งคู่ หลังปฐมพยาบาลกันเสร็จ นิวคาสเซิลก็บุกซ้ำมาอีก ทิปเปียคนเดิมไหลเลียดให้กับชอนลองสตาฟไหลต่อไปให้แซงแม็กซิแมงโยกหลบดาโล่หนึ่งครั้งแล้วยิง แต่ยังมีดวงครับที่หลวงพี่เดเกอาไม่ปล่อยให้บอลเข้าประตูไป จนแล้วจนรอดเป็นแมนยูไนเต็ดได้เฮก่อนจากฟรีคิกโดยลุคชอ เปิดบอลไปหน้ากรอบเขตโทษ แล้วเป็นคาเซมิโร่ที่วิ่งโถมตัวเข้ามาโขกเต็มๆ ปีศาจแดงนำ หนึ่งศูนย์ แม้จะกำกึ่งว่าจะล้ำหน้าแต่ห้อง วี อาร์ ตีเส้นมันแล้วถือว่าเคลียร์แล้วเหมือนสาริกาดงที่เสียสมาธิ จังหวะเวคฮอสที่จ่ายทะลุช่องให้กับแรดฟอร์ดหลุดเข้าไปยิง บอลฉลับสเวนบอตแมนที่เข้ามาขวางทำให้บอลเปลี่ยนทางเล็กน้อย ลอริสคาริอุสที่อยู่ใกล้บอลจะผวาไปปัดก็ไม่ทันแล้ว กลายเป็นแมนยูที่นำห่างไป สองศูนย์ แล้วจบครึ่งแรกไป เกมในครึ่งหลังเป็นนิวคาสเซิลที่หาจังหวะบุกหาจังหวะยิงได้มากกว่า แต่ก็จบกันไม่คมเอง แถมเกมรับของแมนยูไนเต็ดก็ยังเอาอยู่ในหลายๆครั้ง แล้วคอยหาจังหวะสวนกลับมีโอกาสลุ้นอยู่บ้าง แต่สุดท้ายครับก็จบกันไป ปีศาจแดงเป็นแชมป์สมัยที่ หก เป็นถ้วยแชมป์ใบแรกหลังห่างหายมานาน หก ปี เป็นแชมป์ใบแรกในยุคของเอริกเทนฮากที่เชื่อว่ามันจะต่อยอดไปสู่แชมป์ใบต่อๆไปในอนาคตณโมเมนต์ที่แฮร์รี่แม็กควายและบรูโน่เฟอร์นันเดสชูถ้วยแชมป์จากบนอัฒจันทร์ มันคือวินาทีที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลก รอคอยกันอย่างแท้จริงครับ แม้จะถูกมองเป็นถ้วยใบเล็กมาตลอด แต่วันนี้มันกลับดูยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับทีมที่หาหนทางกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่มานับสิบปี หวังเหลือเกินว่านี่จะเป็นการยืนบนเส้นออกสตาร์ทจริงๆเสียที เป็นจุดออกตัวที่จะพาทีมทะยานกลับไปไขว่คว้าความสำเร็จอีก และกลายเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ทุกซีซั่น คนแรกเลยกับการไปสู่ยุคใหม่ของแมนยู นั่นคือเทนฮากกุนซือที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในลีกบ้านเกิดตัวเอง เขากล้าหาญที่จะมารับงานที่โอลด์แทฟฟอร์ด ทั้งที่รู้ว่าความกดดันมันสูงขนาดไหน รู้ว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำขนาดไหน ความคาดหวังมากขนาดไหน เขาเข้ามาพร้อมกับการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ มีความกล้าที่จะเปลี่ยน ออกกฎเพื่อควบคุมความมีระเบียบวินัย แล้วทุกอย่างในทีมมันเปลี่ยนจริงๆ ทัศนคติของนักเตะทุกคนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเปิดฤดูกาลโดยการแพ้ สอง นัดรวด ลงไปอยู่เป็นทีมบ๊วยของลีก เขาซื้อใจลูกทีมโดยการยอมโดนลงโทษไปพร้อมๆกัน จากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทุกคนเชื่อมั่นมากขึ้น เชื่อว่าจะชนะได้ ผ่านมา แปด เดือนจนถึงตอนนี้ ตอนที่ทีมคว้าแชมป์แรกได้ครับ เทนฮากบอกกับสื่อหลังเกมว่า ก่อนอื่นต้องได้แชมป์แรกก่อน เราถึงจะได้แรงบันดาลใจ ในขณะเดียวกันมันจะทำให้เรามั่นใจว่าเราทำได้ เรายังเพิ่งเริ่มสร้างทีม กลับไปยังจุดที่เคยอยู่ นั่นคือการเป็นแชมป์ และนี่คือแชมป์ใบแรก เราได้เห็นมาคัส แรชฟอร์ดที่กำลังมั่นใจจากการเป็นกองหน้าที่ยิงได้แค่ ห้า ประตูในซีซั่นก่อน เป็นคนที่โดนวิจารณ์ว่าตอนยังเป็นดาวรุ่งเก่งกว่านี้ เล่นเหมือนคนขาดความมั่นใจ ตอนนี้เขาคือกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม คือคนที่พึ่งพาได้ นี่เป็นกองหน้าลูกหม้อคนแรกของทีม ที่เป็นตัวหลักที่ทีมขาดไม่ได้ ต่อจากตำนานอย่างมาร์คฮิว วันนี้เขายิงทุกรายการไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตู ในจำนวนนั้น หก ลูกคือจำนวนที่เขายิงได้ในคาราบาวคัพ เขาคือดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์แมนยูไนเต็ดโชคดีที่ได้ตัวคาเซมิโร่มาร่วมทีม ไม่มีใครคิดหรอกนะครับว่านักเตะที่ประสบความสำเร็จ และเป็นตัวหลักของเรอัลมาดริดมาอย่างยาวนาน จะย้ายทีม เขาย้ายมาด้วยราคาถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร เขามาด้วยอายุ สามสิบ มีแต่คนบอกว่าเขาน่าจะหมดแล้ว แชมป์กับมาดริดเป็นสิบ สิบรายการ มันไม่เหลือแล้วแหละ passion น่ะ มาเพราะเงินเท่านั้นแหละ แต่เขาก็พิสูจน์แล้วว่า passion เขายังเหลือล้น จะเคยได้แชมป์ยุโรป แชมป์สเปนมากี่ใบก็ไม่สน การเล่นในอังกฤษของเขายังเต็มที่ทุกเกม เขาทำให้กองหลังของทีมนั้นทำงานง่ายขึ้น ทำให้แผงกองกลางมีประสิทธิภาพอย่างก้าวกระโดด และวันนี้เขาคือ Man of the Match แรชฟอร์ดบอกว่าคาเซมิโร่คือความแตกต่างในการเป็นผู้นำ รวมถึงประสบการณ์ในเกมใหญ่ การมีเขาอยู่ในสนาม ข้างหลังคุณจะรู้สึกปลอดภัยขึ้น วันนี้เป็นวันที่นักเตะหลายๆ คนคว้าแชมป์แรกในชีวิตของตัวเขาเอง วาลแว็กฮอต แฮร์รี่ แม็กไกวร์ สกอต แม็กโทมิเน อารอน วันบิสซากา ทอม ฮีตัน นี่คือโมเมนต์ที่น่าจดจำของนักเตะที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในความสำเร็จของทีมเหล่านี้ รวมถึงพวกดาวรุ่งอย่างเปยิซี่ กานาโช เอลังกา แชมป์ใบแรกของตัวเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกับแมนยูไนเต็ดหรือจะไปโตที่อื่น พวกเขาจะมุ่งมั่นคว้าความสำเร็จต่อไป กัปตันในสนามอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสพูดกับนักข่าวก่อนขึ้นไปรับถ้วยว่า นี่เป็นความรู้สึกอันน่าทึ่ง เรารอโอกาสนี้มานาน เช่นเดียวกับสโมสรและแฟนบอล ในที่สุดเราก็ได้ trophy ที่เราสมควรได้ มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม นี่เป็นถ้วยใบแรกของฤดูกาล แต่เราต้องการมากกว่านี้ นี่ยังไม่พอสำหรับทีมนี้ เราต้องการเพิ่มอีก จากมาตรฐานนี้เราควรจะได้แชมป์มากกว่านี้อีก ใช่ครับบรูโน่พูดถูก ในฐานะการเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณอาจจะล้มจะนั่งอยู่กับพื้นนานแค่ไหนก็ได้ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องลุกขึ้นมาวิ่งต่อ เข้าเส้นชัยแรกได้ คุณก็ยังต้องวิ่งต่อไปยังเส้นชัยถัดไป ปีศาจแดงไม่เคยพอใจกับแค่แชมป์ใบเดียว จากนี้ไปทุกเกมที่ลงสนามจะสำคัญขึ้นอีก แชมป์ใบต่อๆไปจะตามมา ยุคสมัยใหม่ รุ่งอรุณใหม่ของทัพอสูรแดงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ